กยน.ตั้งคณะกรรมการดูแลการระบายน้ำในเขื่อนต่างๆนะคะเพื่อให้น้ำในเขื่อนเหลือน้อยกว่าปีที่ผ่านมาค่ะขณะที่นายกรัฐมนตรีก็เผยว่ากยน.สรุปแผนการบริหารจัดการน้ำเรียบร้อยแล้วซึ่งสัปดาห์หน้านะคะก็จะลงพื้นที่สำรวจด้วยตัวเองเพื่อให้มีการดำเนินการตามแผนโดยเร็วที่สุดค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนถึงแผนการบริหารจัดการน้ำว่าขณะนี้คณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.ได้มีการสรุปแผนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแต่ในรายละเอียดปลีกย่อยนั้นยังไม่มีความชัดเจนอาทิเรื่องของฝัดเวย์2 ล้านไร่ซึ่งในสัปดาห์หน้าก็จะมีการลงพื้นที่สำรวจเพื่อเร่งดำเนินการตามแผนโดยเร็วที่สุดรวมถึงให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดทำแผนนโยบายในการจัดเสนอด้วยเพื่อให้มีความสอดคล้องกันรวมถึงงบประมาณ 3.5 แสนล้านบาทที่จะใช้ซึ่งก็จะต้องกู้เงินตามที่ได้มีการออกพระราชกำหนดทั้ง 4 ฉบับและผ่านสภาไปแล้ว 2 ฉบับและรอการตีความจากศาลรัฐธรรมนูญอีก 2 ฉบับค่ะ
นี่ก็เรียกว่า
จัดการได้
มันมีความลำบากอยู่ตรงที่ขบวนการกลไกของภาครัฐด้วย
ครับ อืม
อย่างเมื่อวานนะคะก็วันพฤหัสเนี่ยดิฉันก็ไปที่สำนักงบประมาณ
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็เชิญทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่ออะไรเพื่อที่จะไปดูว่าเมื่องบประมาณบางส่วนวันนี้เราก็ไม่ได้ใช้งบประมาณเต็มจนกว่างบประมาณจะผ่านในเดือนมีนาเราถึงจะใช้ได้
ครับ
120,000 ล้านเราใช้ได้บางส่วน
ครับ ครับ
นะคะวันนี้เราก็ ไปใช้เท่าที่มีโดยที่ก็ไปพยายามที่จะทำอย่างไรให้เร่งรัดในขบวนการจัดซื้อจัดจ้างให้เร็วเพราะว่าอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ดิฉันเป็นห่วง
อืมอืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าในอีกอาทิตย์หนึ่ง
ท่านก็เลยไล่งานในกรุงเทพเห็นไปไล่งานสำนักงบไล่งานทุกกรมเลย
ก็ ค่ะ ก็มันอยู่ไม่ได้ก็นั่งไล่ไปแล้วก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจกันด้วยนะคะก็ไปไล่งานในกรมก่อนแล้วก็
ฮะ ครับ
เดี๋ยวช่วง10 กว่าจะเป็นไล่ลงพื้นที่
ผมได้ข่าว
ด้านนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังการประชุมกยน.ที่มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ว่าที่ประชุมมีการหารือ2เรื่องหลักก็คือการลงพื้นที่ติดตามงานตามที่นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ส่วนจังหวัดดำเนินการก่อนหน้านี้ว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคอย่างไรและการเวิร์กช็อปโดยการนำแผนงานจากส่วนกลางของกยน.นำไปปฏิบัติในพื้นที่จริงร่วมกับแผนป้องกันของส่วนจังหวัดเพื่อเห็นภาพรวมของแผนป้องกันน้ำท่วมทั้งประเทศซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำที่เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อดูในเรื่องของพื้นที่ป่าต้นน้ำการระบายน้ำจากเขื่อนรวมถึงระบบนิเวศจากนั้นจะดูเรื่องของเส้นทางการระบายน้ำและสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆในจังหวัดพิษณุโลกและนครสวรรค์ก่อนที่จะเดินทางมายังจังหวัดพิจิตรและชัยนาทซึ่งจะเป็นพื้นที่กลางน้ำเพื่อดูเรื่องของการเก็บน้ำและการระบายน้ำในเขื่อนเจ้าพระยารวมทั้งการกั้นน้ำของประตูระบายน้ำบางโฉมศรีจังหวัดสิงห์บุรี ขณะเดียวกันนะคะก็จะมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุการอพยพและการเปิดศูนย์พักพิงที่จังหวัดลพบุรี และมาดูการป้องกันแนวนิคมอุตสาหกรรมโบราณสถานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาขณะที่พื้นที่ปลายน้ำในส่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะดูในเรื่องของการระบายน้ำลงสู่ทะเลค่ะ สำหรับพื้นที่รับน้ำขณะนี้นะคะกยน.ก็ยังไม่มีการกำหนดจุดชัดเจนซึ่งต้องรอการลงพื้นที่สำรวจสภาพจริงก่อนขณะเดียวกันก็จะมีการพูดคุยหารือกับประชาชนในพื้นที่ที่จะกำหนดเป็นพื้นที่รับน้ำด้วยเพื่อหามาตรการเยียวยาร่วมกันค่ะ
นะครับทั้งเรื่องของพื้นที่รับน้ำ และก็พื้นที่ระบายน้ำและนิคมอุตสาหกรรม เรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องสำคัญที่เรา จะคุยกันไปก่อนคิดไปก่อน แล้วก็อาจจะมีการไปพบชาวบ้านก่อนบางพื้นที่นะเหมือนกัน แล้วก็เพื่อที่จะทำแผนที่สมบูรณ์
นอกจากนี้ยังได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแผนการระบายน้ำในเขื่อนต่างๆเพื่อให้น้ำในเขื่อนน้อยกว่าปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามรัฐบาลและกยน.คาดการณ์ว่าหากมีปริมาณน้ำเท่ากับปีที่แล้วก็เชื่อว่าสถานการณ์จะดีกว่าปีที่ผ่านมาเพราะมีการตื่นตัวและเตรียมความพร้อมรับมือมาเป็นอย่างดีค่ะ